เปิดหน้าใหม่เธอคนนี้หลังถูกบูลลี่มาทั้งชีวิต ตอนนี้นึกว่าสาวเกาหลี ยี่สิบ ต้นๆ เปิดหน้าใหม่หลังถูกเหยียดมาทั้งชีวิต เปิดหน้าใหม่เธอคนนี้หลังถูกบูลลี่มาทั้งชีวิต ตอนนี้นึกว่าสาวเกาหลี ยี่สิบ ต้นๆ เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกบูลลี่มาทั้งชีวิตสำหรับพุดเดิ้ล ยุพดี ก่อนตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรมครั้งใหญ่จนถูกเพื่อนๆชมเหมือนว่าสาวม.ปลายวัย ยี่สิบ ต้นๆเลยล่ะค่ะ โดยเธอได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าโดนด่าปากเบี้ยวมาทั้งชีวิต อย่างหน้าผีบ้าง หน้าเบี้ยวบ้าง ปากเบี้ยว ฟันไปทาง ปากไปทาง คางยืด หน้าเบี้ยว ฟันไม่สบกัน โดนเยอะๆเข้าก็รู้สึกว่านิดนึง เก็บคำพูดต่างๆนานามาคิด เลยทำแล้วต้องตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ ทุกวันนี้มีคนชมเยอะมากขึ้น ถูกชมว่าสวยไปทางเกาหลีอายุ ยี่สิบ ต้นๆ